ฟังเนาะ สำหรับคนที่บ่มักก็ผ่านเด้อนะคะ เพราะว่าคลิปของอายก็สิมีคลิปกิน คลิปหากิน คลิปเว้าสารทุกข์สุขดิบ รอยยิ้มกลับมาแล้วนะคะทุกคน วันนี้สำหรับ FC ของพ่อใหญ่เนาะ เพิ่นถามก็คือคนก็เป็นห่วงแหละ เพราะว่าอายบอกว่าเพิ่นหันหัวรถกลับแล้วเนาะ อายก็จะมาเล่าสำหรับคนที่เพิ่น FC ของพ่อใหญ่นะคะ ถ้าผู้ใดบ่มักก็กราบขอโทษแล้วก็ผ่านคลิปวิดีโอนี้เด้อพี่น้องเด้อ อย่าว่าให้อายเนาะ อายก็อัปเดตแบบว่าพ่อใหญ่อยู่ไสฮอดไสแล้วเนาะ เพราะว่าก็มีคนถามว่าพ่อใหญ่เป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวอายสิเล่าให้ฟังนะคะ ตอนนี้พ่อใหญ่เพิ่นฮอดเบลเยียมแล้วนะคะ แล้วก็เพิ่นพักอยู่ เกงแดง ดูสาวเกงแดงนี่ เพิ่นพักอยู่เบลเยียม 2 คืนนะคะ พรุ่งนี้ก็จะถึงฝรั่งเศส แต่ก็ยังไม่ถึงบ้าน จะถึงอาเมียนะคะ ทางตอนเหนือของฝรั่งเศส แล้วก็หลังจากนั้นก็จะถึงบ้านเลย อาการเป็นยังไงบ้างของพ่อใหญ่นะคะ ตอนนี้ปวดหลังหนักมากนะคะ เพิ่นก็เลยบอกว่าปวดหลังที่เพิ่นเคยปวดประมาณ 2-3 ปีที่แล้ว พี่น้องจำได้บ่ อาการมันก็กลับมาอีกครั้งนึงนะคะ เพิ่นก็เลยบอกว่าถ้าเพิ่นไปฮอดฝรั่งเศสเนี่ย เพิ่นก็จะไปกดจุดเลย เพราะว่าพ่อใหญ่นะ ถ้าเพิ่นไปกดจุดนะ เพิ่นก็จะเซานะคะทุกคน อายก็เลยมาเว้าให้พี่น้องฟังสำหรับคนที่ถามหานะ แล้วเพิ่นก็ถามว่าแล้วน้องอายจะได้ไปวันไหน คืออายก็เคยบอกแล้วว่าก็ต้องรอให้ป๊าเพิ่นไปฮอดฝรั่งเศสก่อน ให้ท่าเซามงเซาเมื่อย แล้วเพิ่นก็เอาเรียบเรียงเอกสารส่งเมลมาให้อาย แล้วอายก็จะทำวีซ่านะคะ แล้วก็วีซ่าออกก็อาจจะได้ไป อาจสิเป็นเดือน 2 เดือนหยังก็ยังไม่รู้เนาะ ถึง ก็จะเป็นไปตามสเต็ปไปนะคะทุกคน อายก็บ่อยากสิเร่งลาวนะคะทุกคน แล้วก็อายก็ไม่อยากให้แบบ ให้ลาวแบบว่าฟ้าวเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่แบบนี้นะ มันก็ปล่อยให้มันเป็นตามเวลา ถ้ามันโอเคจั่งเฮ็ดได้อาย ประมาณนี้นะคะทุกคน นั่นแหละค่ะ แล้วก็มีคำหนึ่งที่เพิ่นเอ่ยขึ้นมาว่า อาจสิเปลี่ยนทริปของเพิ่นในการที่ไปไกลๆแบบนี้นะคะ เพราะว่าบ่ไหวแล้ว เพราะว่ามันบ่แม่นสไตล์ของฉัน เพิ่นเอ่ยมาแบบนี้ แต่ว่าเพิ่นก็เอ่ยแบบนี้ตั้งแต่ปีที่แล้วนั่นแหละค่ะ จักสิว่าจั่งใดเนาะ เพราะว่าลาวอยากไปเอง เฮ็ดจั่งใด พอมันเกิดเหตุการณ์มาแบบนี้ ลาวก็คงสิ เออ ฉันเหนื่อยนะ ฉันไม่ได้นะ อิหยังประมาณนี้นะ ก็ซ่างลาวนะคะ และหลังจากนั้นเด อายก็บ่รู้ว่า เพราะว่าเมืองที่อายอยู่อะ บริตาเนียนะ บริเตนอะ มันสิเป็นเมือง grey country นะคะ มันสิเป็นเมืองที่แบบว่า ฝนมันสิบ่ตกหนัก แต่มันสิเป็นฝนตกแบบชาวเวอร์ แบบอาบน้ำค่อยๆ แต่ทุกวันนะคะ เพิ่นก็อาจสิบ่อยู่หรือว่าจั่งใด อายก็ต้องรออีกสเต็ปหนึ่ง ถ้าไม่อยู่จะไปอยู่ไหน เพิ่นก็อาจจะไปทางตอนใต้ของฝรั่งเศส นั่นก็คือไปเรือของเพิ่นนะคะ อายก็เลยมาเล่าสู่กันฟัง ก็แล้วบัดนี้นะ อายก็เริ่มสิมีรอยยิ้มกลับคืนมา อายคิดเด้พี่น้อง อายคิดว่าอายอยากไปท่องเที่ยวอะนะ อายก็มีรถนะ อายก็บ่ได้อยากไปไกลดอก อายก็อาจสิแบบว่าไปผู้เดียว แบบว่าไปนคร ไปพักอยู่นคร ไปมุกดาหาร ไปธาตุพนม แบบไปหาไหว้พงไหว้พระ อิหยังประมาณนี้นะ แล้วก็อายก็ขอบคุณทุกคนที่ทักมาหาอาย ไม่ว่าใครนะคะ บางสายอายก็ได้รับบ้าง ไม่ได้รับบ้างเนาะ บางเทื่อก็คืออายก็บ่ได้อยู่เฮือนแบบนี้นะ เพราะว่าโทรศัพท์เครื่องนั้นน่ะ กับเครื่องที่อายอัดนี่ มันคนละเครื่องกันนะคะ บางเทื่ออายไปโคกไปดง เครื่องนั้นอายก็ไม่ได้เข้าอ่านไลน์โดยทันที นอกจากอายสิกลับมา แต่จั่งใดอายก็ขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงเป็นใยอาย ตอนนี้ชีวิต สภาพจิตใจของอายก็เริ่มจะดีขึ้นนะคะ เริ่มจะดีขึ้นก็เริ่มจะมีรอยยิ้มนะคะ ก็พบปะเพื่อนฝูงบ้างนะคะ แล้วอายก็คิดว่าสิ่งที่เกิดขึ้นมันไม่ได้เกิดขึ้นจากตัวใคร คือพี่น้องเนี่ย คือพี่น้องว่าแหละ บางครั้งน้องอายอาจจะคิดเยอะ ไม่สมหวัง อาจจะเป็นเครียดสะสม หรือว่าจั่งใดแบบนี้นะ ตอนนี้ก็การที่แบบว่าเครียดลงกระเพาะแบบนี้มันก็ไม่มีแล้วนะคะ นอนก็นอนเร็วกว่าเดิม ก็นอนตี 2 นะคะ นอนตี 2 ก็ดีขึ้น ก็ฟังธรรมะจั่งนั้นจั่งนี้ก็ดีขึ้นกว่าเดิมเยอะนะคะทุกคน ก็ขอบคุณที่หลายคนเพิ่นบอกมา บางคนเพิ่นก็บอกว่ามันจะหายเอง แต่ตอนนี้อายก็รู้สึกว่ามันก็ดีขึ้นนะคะ รอยยิ้มอายก็เริ่มกลับมาแล้ว อายบ่อยากคิดเรื่องแบบเดิมๆ อย่างประมาณนี้นะ เรื่องผิดหวังหรือว่าอย่างแบบนี้ แต่ว่าถ้าถามว่ามันเผลอขึ้นมาแบบนี้นะ มันก็เป็นอาการที่แบบหนักเหมือนกันนะคะทุกคน เชื่อบ่ อายมีคลิปวิดีโอหนึ่งอัดไว้ แล้วบัดนี้นะ อายไปเบิ่ง ป๊าด อายคือใส่อารมณ์คักแน่แท้ แต่เดี๋ยวอายสิเอาลงให้เบิ่งนะคะ อายสิเอาลงให้เบิ่งในการที่อายอยากอธิบาย แล้วบัดนี้นะ บางเทื่อก็มีน้ำหงน้ำหูน้ำตามีหมดนะคะทุกคน นั่นแหละค่ะ เพราะว่าเฮาก็ถูกแรงกดดันในหลายๆ สิ่งหลายๆ อย่าง ไม่ว่าจะเป็นนะคะ ทุกคน ถ้าสมมุติว่าทุกคน คนที่เป็นมาดามจะเข้าใจนะคะ ในการที่เฮาสิเฮ็ดหยังสักอย่าง หรือเวลาที่เฮาสิล้ม หรือว่าหยังแบบนี้นะ ความกดดันมันก็มีอยู่แล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นชีวิตคู่ หรือเงินทอง หรือว่าหยังแบบนี้ มันเฮ็ดให้เฮาเนี่ยคิดหลายนะคะ ว่าเฮาสิเดินต่อแบบใด มันไม่เหมือนกับว่าคู่ชีวิตที่เขาแบบว่าไม่แก่นะคะทุกคน คู่ชีวิตที่เขาไม่แก่ เฮาบ่ต้องคิดหลาย เพราะว่าจั่งใดเขาก็เบิ่งเฮาจนแก่จนเฒ่า แต่คู่ชีวิตที่เขา นั่นแหละ มันก็เลยแบบว่ามันเป็นการที่แบบว่าเฮาคิดหลาย คือว่าทั้งๆ ที่ มันยังไม่เกิดขึ้นนะคะ มันยังไม่ได้เกิดขึ้น แต่ว่าเฮาคิดไปต่างๆ นานาว่า ถ้ามื้อหนึ่งเฮาบ่มีพ่อใหญ่ มื้อหนึ่งเฮาบ่มีเงินเข้า คือคิดกว่าคนที่เขาบ่มีด้วยซ้ำไป สุดท้ายแล้วความคิดเครียดๆ เหล่านั้นน่ะ มันมาทำลายเจ้าของนะคะ มันมาทำลายเจ้าของจนแบบว่า คือพี่น้องเห็นแหละว่า เจ้าคือเบิ่งคือบ่มีความสุข หลายอย่างที่เฮาเจอแล้วมันเฮ็ดให้เป็นแบบนี้ แล้วบัดนี้นะ เฮาก็เลยแบบว่า คนเข้าใจเฮาหลาย บัดนี้เพิ่นก็ให้กำลังใจเฮา เฮาก็มีกำลังใจหลายขึ้น แต่ถามว่ามันวนกลับมาไหม มันก็ต้องวนกลับมานะคะ เพราะว่าอายเคยเป็นแล้วก็เซานะคะ เคยเป็นแล้วก็เซา ตอนที่อายบอกว่าอายอยู่กับพ่อใหญ่นะ ที่ว่าอายอยากไปอยู่คนเดียวนะ ที่ว่าผิดนำพ่อใหญ่ แล้วพ่อใหญ่ก็ถามว่า เออ ถ้าสมมติมัน ฉันสิไปเช่าห้องให้เธออยู่คนเดียว จั่งนั้นจั่งนี้ ตอนนั้นก็เกือบจะได้ไปอยู่คนเดียวแล้ว แล้วก็มันก็มาเซา เพราะว่ากำลังใจ แล้วพอทีนี้มันมาเป็นตอนที่เฮาศัลยกรรมนะคะ เพราะมันเจอหนักหนานั้นนี่นี่ พอทีนี้มันได้เว้าสิ่งที่เฮาอยากเว้าไป มันก็ดีขึ้นนะคะ แล้วบัดนี้นะ อายสิถามพี่น้องเด้อ ผมอายร่วงคักแน่ คักคักพี่น้อง ผมแบบร่วงคักอีหลี อายงงว่ามันคือร่วงคักแน่อีหลีน่ะ ผมอายบ่ได้ยาวปานใด มันบ่สมควรที่สิร่วงปานนี้ ป๊าด ร่วงคักร่วงแน่ แล้วก็หนักไปกว่านั้นนะคะ เริ่มสิเป็นเบลอๆ เป็นแบบ เขาเอิ้นจั่งใดเหรอ ใจลอยๆ อิหยังประมาณนี้ ผู้ใดเว้าหยังมานี่ คือเฮาฟังนะ แต่ว่าเฮาบ่ได้จดใจความอิหยังที่เขาเจ้าเว้า เฮาก็อื้อๆ แต่พอเขาจะถามว่าเข้าใจบ่นี่ เฮาก็ เฮ้ย เขาเจ้าเว้าหยัง ประมาณนี้ มันสิเป็นแบบหั้นนะคะ มื้อนั้นอายไปหาหมู่อาย อายไปหาเพื่อนนะคะ แล้วทีนี้น่ะ เพราะว่าอายบ่อยากอยู่ผู้เดียวนะ อายก็เลยไปหาหมู่ แต่ด้วยความที่เราไปหาเพื่อน เราก็ไม่อยากเสียงาน อายก็เลยเอาโทรศัพท์ไอโฟนเครื่องนี้นะไป เพื่อที่จะไปตัดต่อวิดีโอนำ เล่นกับหมู่นำนะคะ ในความคิดของอายตอนนั้น อายคิดว่าอายน่ะหยิบใส่กระเป๋าไปแล้ว แต่ว่าพออายออกไปปุ๊บ หาบ่พ้อ หาจั่งใดก็บ่พ้อ แล้วทีนี้นะ อายก็เลยกลับมาเฮือนเนาะ เล่นปุ๊บอายกลับมาเฮือน อายก็เลยมาหาตามโซฟา ตรงชาร์จแบต ห้องน้ำ ห้องครัว ห้องนอน บ่เห็นโทรศัพท์เครื่องนั้น ไม่เห็นเลย อ้าว อยู่ไสน้อบัดนี้ คิดแหละ เอาไว้ไส คิดจั่งใดก็บ่ออก วนไปวนมา เอาล่ะ โทรศัพท์เสีย มันหาความที่มันจะหายน่ะ ไม่ได้เลย เพราะว่าอายลงจากรถ อายจะไปสระผม แต่ว่าวันนั้นน่ะร้านสระผมมันปิดนะคะ อายก็ขึ้นมารถคือเก่า อายก็เลยคิดว่ามันเป็นไปบ่ได้ที่มันสิไปหล่นข้างนอก ก็เลยกลับมาเฮือนจั่งใดก็บ่พ้อ ไปเปิดเบิ่งอยู่ในรถนะ ไปเปิดดูในรถ อยู่ในรถ แต่ว่ามันอยู่ข้างหลัง มันอาจสิหล่นตอนที่อายมาไว้หรือว่าหยังประมาณนี้ ก็หา นั่นแหละ มันก็จะเป็นแบบเบลอๆ แน่ ผมร่วงแน่ จากผมแบบหลายๆ พี่น้อง เมื่อกี้เนี่ยอายสระผม ผมอายร่วงแบบ เป็นกำอะ จนตกใจ อายก็เลยบอกพ่อใหญ่ว่า ผมอายคือร่วงเหรอ ผมอายบ่เคยร่วงหลาย ถ้าถามว่าเคยร่วงบ่ ก็เคยร่วงตอนที่เจ้าของผมยาวนะคะ พ่อใหญ่เพิ่นก็บอกว่า เพราะว่าเธอทำสีผม เพิ่นว่าจั่งนี้ เพราะว่าเธอทำสีผมไง เพิ่นว่าจั่งนี้ อายเลยบอกว่ามันอาจสิบ่แม่น เพราะว่าอายกะเคยเฮ็ดสีผมอยู่แต่ก่อนมันก็บ่เป็นหั้นนะ มันอาจจะเป็นความเครียดนำแหละพี่น้องเอ๋ย การเครียดนี่บ่มีหยังดีเลยนะคะ สุขภาพจิตบ่ดี ร่างกายบ่ดี ทุกสิ่งทุกอย่างบ่ดี บางเทื่อนี่ คนที่เห็นเฮานี่ เขาเว้านำเฮาดีๆ เฮาก็วีนเขาเจ้านะ บางเทื่อพ่อใหญ่โทรมาบัดนี้ ผิดตับนิดเดียวก็วีนแล้วนะคะ ถ้าถามว่าเฮาอยากเป็นแบบนั้นบ่ เฮาบ่ได้อยากเป็นได๋พี่น้อง แต่ว่ามันพาเฮาเป็นนะ มันพาเฮาเป็น นั่นละเบอ อายก็เลยมาเล่าสู่พี่น้องฟังนะคะ วันนี้อายก็อยู่บ้าน เครื่องซักผ้าน่ะ เครื่องซักผ้าที่มันตาย แล้วเขาเจ้าว่าสิมาซ่อมมื้อนั้นน่ะ แล้วเครื่องที่สองมันก็ตายอีก เขาเจ้าต้องสั่งอะไหล่เพิ่ม มันก็เลยเป็นแบบว่าต้องรอนะ ก็ผ่านมาเกือบเป็นอาทิตย์แล้วจั่งได้มาซ่อม แล้วก็เสียอีกเครื่องหนึ่งนะคะ ก็คือเครื่องที่สามเนี่ยก็คงสิได้มาซ่อมอีกเทื่อหนึ่ง นั่นแหละค่ะ การเฮ็ดเครื่องซักผ้านี่บ่ได้อยู่ในชุมชน บ่ได้อยู่ในเมืองอีหลีน่ะ เฮ็ดเงินให้เจ้าของยาก มีแต่ซ่อมบำรุง ซ่อมบำรุง ซ่อมบำรุงนะคะ มันเป็นการที่แบบว่า เสียเงินพอๆ กับได้เงิน ถ้าถามว่าตอนนี้ได้เงินหรือยัง ตอนนั้นมันได้แล้ว แต่ตอนนี้มันซ่อมบำรุงดุหลาย มันก็เข้าเจ้าของอีก แต่ว่ามันก็ต้องทำพี่น้อง เพราะว่ามันเป็นห้องเช่าเนาะ บางคนเขาก็บ่ได้มีแบบเครื่องซักผ้าแบบนี้นะ แล้วก็มีคนถามว่าห้องเช่าเต็มหรือยัง เพิ่นว่าเพิ่นก็อยากมาท่องมาเที่ยว ตอนนี้อายบ่ได้เฮ็ดแบบว่าเป็นรายวันพี่น้อง อายก็มีแต่รายเดือน มันเต็มอะนะ มันก็ตัดหลายอย่างออกไป เพราะว่าถ้าสมมุติว่าเฮาเป็นรายวัน เฮาก็ต้องเก็บกวาดเวลาเขาออกไปซักผ้าปงผ้าปู แล้วเฮาก็ด้วยความที่เฮาก็บ่ได้ว่าง เฮาก็บ่ได้สไตล์แบบนั้นอะนะ นั่นแหละค่ะทุกคน ก็เลยมาเล่าสู่พี่น้องฟังเนาะ สำหรับคนที่บ่มักก็ผ่านเด้อนะคะ เพราะว่าคลิปของอายก็สิมีคลิปกิน คลิปหากิน คลิปเว้าสารทุกข์สุขดิบ ก็สิประมาณนี้นะคะ ถ้าอยู่ประเทศไทย อยู่ประเทศนอกก็คือกัน ก็เว้าก็กินสารทุกข์สุขดิบ มันก็เป็นแบบไลฟ์สไตล์ของเฮาอยู่แล้วเนาะ พี่น้องก็เลือกเบิ่ง สำหรับคลิปคนมักหาเห็ดก็เบิ่งหาเห็ดหน่อไม้ก็มี เว้าก็มี กินข้าวก็มี ก็มีหลายอย่าง พี่น้องก็เลือกเบิ่งเอาเด้อ อย่าเว้าให้อายเนาะ สำหรับคนที่บ่มักนะคะ ทุกคน ขอบคุณกำลังใจหลายๆ เด้อจ้ะเด้อ ตอนนี้อายก็สิไปนาจ้ะ คุณแม่เพิ่นอยู่นาเนาะ ขอบคุณจากใจอายเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย